รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เคียงบ่าเคียงไหล่
คำว่าเรียนรวมเนี่ยโรงเรียนต้องพร้อมส่วนหนึ่งแต่ประเทศไทยก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่เราก็พยายามมากเลยที่จะให้ทุกโรงเรียนพร้อมรับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลา100 ปีที่กระทรวงศึกษาธิการครับ ผมมาพร้อมกับอาจารย์สุเมธพลคชาท่านเป็นผู้จัดการศูนย์พัฒนาการเด็กพิเศษพระมหาไถ่พร้อมด้วยคุณวิงครับเป็นผู้จัดการโครงการของมูลนิธิศูนย์มิตรภาพมนุษย์ล้อเอเชียประเทศไทยหรือวับแคทนะครับวันนี้เราได้รับความกรุณาจากท่านผอ.ยานกรจันทหารท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการครับสวัสดีครับท่านผอ.
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมวันนี้เราสามคนอยากจะมาขอความรู้เกี่ยวกับการศึกษาของเด็กพิการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็อยากจะหารือด้วยนะครับท่านผอ.ว่าเอ๊ะทำอย่างไรให้เด็กพิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กพิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ได้มีโอกาสทางการศึกษามากยิ่งขึ้น
สำนักของเรานะคะถ้ามองเป็น3ส่วนใหญ่ๆนะคะท่านอาจารย์สุพรธรรมเราทำอยู่3ส่วนหลักๆก็คือ ส่วนเป็นผู้ที่สามารถที่จะจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย เพราะอะไรคะเพราะเรามีคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการ ส่วนที่2ก็คือส่วนที่ เราจัดการศึกษาเองนะคะก็คือเรามีศูนย์การศึกษาพิเศษ ที่ให้บริการเด็ก ในลักษณะช่วยเหลือระยะแรกเริ่มตั้งแต่แรกเกิด หรือพบความพิการนะคะตามพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาในมาตรา 10 นะคะแล้วก็จัดให้เด็กเนี่ยได้รับการศึกษาแบบฟรีด้วยนะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วเด็กยังได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาด้วย ส่วนที่เราจัดเองส่วนแรกเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหน้าเลยนะคะคือศูนย์การศึกษาพิเศษซึ่งเรามีกระจายอยู่ทั่วประเทศทั้งหมด77แห่ง แต่ขณะนี้นะเรามีการกระจายหน่วยบริการเพิ่มขึ้นอีกนะคะอาจารย์สุพรธรรมคิดว่าน่าจะครอบคลุมทุกอำเภอนะคะค่ะทุกอำเภอส่วนที่สองก็คือโรงเรียนเฉพาะความพิการ
ทุกอำเภอ
โรงเรียนเฉพาะความพิการเรามี 48 แห่ง บกพร่องทางสติปัญญาเดี๋ยวนี้ไม่ได้รับอย่างเดียวนะ รับออทิสติกด้วยนะคะ โรงเรียนบกพร่องทางการได้ยินก็รับออทิสติกด้วย แล้วก็บวกพิการซ้อนด้วยนะคะบกพร่องทางร่างกายหรือสุขภาพหรือการเคลื่อนไหวนะคะตอนนี้เรามีอยู่ถึง4แห่งทั่วประเทศนะคะก็ยังรับกลุ่มเด็กที่มีภาวะสมองบกพร่องเช่น CP อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ยังสามารถที่จะรับเข้ามาด้วยกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มเด็กที่บกพร่องทางการเห็นนะคะโรงเรียนนี้ที่มีอยู่ขณะนี้2แห่งก็คือภาคเหนือและภาคใต้นี่48แห่งอีกส่วนหนึ่งก็คือโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์วันนี้เราอาจจะไม่ได้มุ่งไปที่ศึกษาสงเคราะห์แต่พี่ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ของเราเนี่ย มีชื่ออยู่สองอย่างก็คือโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์คือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์มี38แห่ง
ครับ อืม
โรงเรียนที่ยังใช้ชื่อศึกษาสงเคราะห์10แห่ง
อ๋อ
แล้วก็มีโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ที่เป็นโรงเรียนสำหรับเด็กด้อยโอกาสยากจนชุมชนเมืองในกรุงเทพมหานครที่อยู่ดินแดง
อ๋อครับ
นะคะ
อืม
มีเด็กทั่วไปอยู่ 1,000 คน
อืม
มีเด็กพิเศษอยู่ 400 คน
โอ้เยอะมาก
นะคะเกือบ 1,500 คน
อืม
ลักษณะที่3ก็คือโรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชรมณีเขต
อืม
ถ้าไม่พูดถึงเนี่ยพวกเราคงไม่ทราบ
ไม่ทราบจริงๆเลยครับโรงเรียนนี้
เรามีโรงเรียนเด็กเก่งค่ะ
อ๋อครับ
โรงเรียนเด็กชั้นครีมที่เราเก็บเด็กด้อยโอกาสทั่วประเทศนะคะ
อืม อยู่ที่ไหนครับท่านผอครับ
ไปอยู่ที่ไซโยกค่ะ
ไซโยก
เป็นโรงเรียนประจำที่ไซโยกกาญจนบุรี
กาญจนบุรี อ๋อ
มีความพร้อมสูงมากตอนนี้พี่แดงก็พยายามที่จะ
อืม
เข้าไปดูแลแล้วก็ไป
มีนักเรียนสักเท่าไหร่ครับท่านผอ
ขณะนี้ถ้าเต็มรูปเราเนี่ยก็จะประมาณ900คนแต่ขณะนี้ยังไม่เต็มนะคะประมาณอยู่ที่เด็กน่าจะอยู่ที่ประมาณตอนนี้700คน
อืม ครับ เปิดมานานหรือยังครับ
ต้องรอดูโอ้ก็พร้อมๆโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เลยอะค่ะตั้งแต่สมัยนู้นเลย
อ๋อเหรอครับ โอ้โหเราคุณผู้ชมว่าเราตกข่าวจริงๆเลยนะครับ
นะคะ 30 กว่าปีมาแล้วค่ะนะคะโรงเรียนสุดท้ายนี่เป็นโรงเรียนที่น่าสนใจนะคะ
ครับ
ฟ้าใสวิทยา
อืมเคยได้ยิน
เรารับโอนมาจากกรมพินิจ
ครับ
นะคะไม่ใช่อยู่ในกรมพินิจซะทีเดียวอยู่ในมูลนิธิเรารับมาเป็นโรงเรียนที่กำลังจะสิ้นสุดคดี นะคะ
อืม
นี่บทบาทที่2บทบาทที่3คือสนับสนุนค่ะสนับสนุนนี่ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
สนับสนุนทุกมูลนิธินะคะที่จัดการศึกษาสำหรับเด็กกลุ่มที่พิการและมีความต้องการจำเป็นพิเศษ สนับสนุนสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
อืม
20,000 30,000 กว่าโรง
โอ้
ในการดูแลกลุ่มเด็กที่พี่แดงกำลังจะบอกว่าขณะนี้อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานเราประมาณ 370,000 คน เราสนับสนุนนะคะและเราก็มีกองทุนการศึกษาสำหรับพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ
อืม
และเรามีมูลนิธิคุณพุ่ม
ครับ
นะคะที่เป็นหน่วยสนับสนุน จัดการศึกษาให้กับเด็กแล้วก็สนับสนุนผู้ปกครองให้สามารถที่จะ ดูแลบุตรหลานเป็นค่ารถมารับบริการในศูนย์ได้หากมีความประสงค์นะคะช่วงแรกพี่แดงก็อยากจะขอเล่าให้พวกเราฟังเท่านี้ก่อนนี่คือบทบาทภารกิจของเรานะคะหลักๆค่ะ
ครับ แนวทางในการขับเคลื่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะสถานการณ์การศึกษาของเด็กพิการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเราต้องบอกว่าขณะนี้ไม่ว่าสภาการศึกษา
อืม
ไม่ว่าหน่วยงานอื่นเช่นขณะนี้มีจะเห็นว่าท่านกมลรอดคล้ายนะคะท่านเลขาธิการสภาการศึกษาท่านก็ได้จับมือกับทาง British Council นะคะในการที่มีเสวนาเมื่อล่าสุดท่านก็ได้แถลงข่าวไปในเรื่องของการจัดการเรียนรวม
ครับ อืม
นโยบายสู่การปฏิบัติ
ผมขออนุญาตท่านผอ.คุณผู้ชมอาจจะสับสนเอ๊ะแต่ก่อนเคยได้ยินคำว่าเรียนร่วม
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
ไม้เอกมันหายไปหรือเปล่าครับท่านผอ.
อ๋อค่ะคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์สุพรธรรมค่ะถ้าร่วมเนี่ยเหมือนไปนั่งอยู่ในห้องเฉยๆอ่ะ
อ๋อ
เหมือนไปนั่งในห้องเฉยๆไม่ได้ทลายกำแพงนะ
อืม
ไม่ได้รับบริการแล้วโรงเรียนก็ไม่พร้อมที่จะรับบริการ
อืม
คำว่าเรียนรวมเนี่ยโรงเรียนต้องพร้อมส่วนหนึ่งแต่ประเทศไทยก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่เราก็พยายามมากเลยที่จะให้ทุกโรงเรียนพร้อมรับ ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นใครไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะพร้อมที่จะเข้าไปรับบริการในโรงเรียน
นี่คือแอะ แอะ หูหนวกตั้งแต่เกิด เป็นคนใบ้ แต่รู้ไปทุกเรื่อง จนบางทีเราก็สงสัยว่า
ไปฟังใครเขาสอนมา
เขาไม่เคยได้ยินคำสอนอะไรนั่นหรอก เพราะคำสอนเหล่านั้น พ่อทำให้ดูมาตลอด 70 ปี ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทย
เรา ให้บริการขนส่งมวลชน ที่ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในกรุงเทพและปริมณฑล เรา มุ่งมั่น พัฒนาการให้บริการเพื่อประชาชน เรา ภูมิใจที่ทำให้คุณเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เพราะเราคือ
เคียงบ่าเคียงไหล่
เด็กพิการนะขออนุญาตเน้นมาที่เด็กพิการนะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
เด็กพิการเนี่ยสมมติว่ามีเด็กพิการ
ค่ะ
อยู่ในชุมชน
ค่ะ
นะเริ่มต้นเนี่ยเขา จะส่งให้เด็กไปเรียนเนี่ยต้องไปที่ไหนครับ
พี่แดงอยากจะบอกว่าหน่วยแรกของเราขณะนี้เนี่ยศูนย์การศึกษาพิเศษเรามีกระจายทุกที่ ถ้าสมมติว่าเด็กต้องการที่จะเตรียมตัวเองให้พร้อมสู่การเรียนเช่นดูแลตั้งแต่การเคลื่อนไหวการเข้าห้องน้ำทักษะต่างๆนะคะศูนย์การศึกษาพิเศษเราช่วยได้ และศูนย์การศึกษาพิเศษเราก็สอนพ่อแม่ เข้าไปในชุมชนเข้าไปถึงบ้านเข้าไปถึงครอบครัวแล้วก็ไปเตรียมโรงเรียนนะคะไปเตรียมโรงเรียนแล้วก็ประเมินความสามารถว่าเด็กควรจะอยู่ ในระดับไหนของโรงเรียน
ผมขออนุญาตท่านผอ.ให้ คุณวิงซึ่งทำงานในส่วนของ
ได้ ค่ะ
วับแคท
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ซึ่งมีโครงการในเรื่องของการให้ทุนการศึกษาเด็กพิการ
อืม ค่ะค่ะ
อยู่ในชุมชน
อืมค่ะค่ะ
นะมากี่ปีแล้วผลเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้ท่านผอ.ฟังสักนิดนึง
อืมค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ก็ตั้งแต่ทำงานมาตั้งแต่ปี 2546 ค่ะผอ.ก็แน่ๆเลยก็คือได้ศูนย์ศึกษาพิเศษทุกจังหวัดเลยนะคะ
อืมค่ะ ใช่ใช่ ค่ะช่วยกัน
ช่วยในเรื่องนี้ตั้งแต่เข้าไปหาเด็ก
อือหืออือหืออือหือ
ตามบ้านแบบมืดค่ำก็ไปด้วยกันแล้วพอผ่านมา
อืมอืมอืม
14 ปีเนี่ย ทุนที่เราจัดให้ก็ประมาณ 2,000 ทุนนะคะแล้วก็
อันนี้หมายถึงเด็กพิการทางร่างกาย
ร่างกายค่ะร่างกายอย่างเดียวแล้วก็รวมไปถึงเด็กที่อยู่ในระบบ EI ของศูนย์ศึกษาพิเศษอีกส่วนหนึ่ง
อือหือ ค่ะค่ะ
ซึ่งเราเห็นว่าถ้า EI ทำให้เขาพร้อมแล้วก็ส่งต่อเข้าระบบเบสิกต่อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะอืม
ค่ะแต่ทีนี้สิ่งที่มูลที่ทำเนี่ยก็คือเด็กได้ไปเรียนส่วนหนึ่งจริงๆกับอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้ไปก็คือมีปัจจัยอยู่ในเรื่องของการเดินทางเรื่องของทัศนคติของผู้ปกครองหรือรวมไปถึง
อือหือ อืมหืออืม ค่ะ
ความเข้าใจของคนในโรงเรียนเองแล้วก็โดยเฉพาะในส่วนของที่มาพิการภายหลังอะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ <laughs>
ที่แบบ เคยเดินได้ใช่ไหมคะแล้วพอพิการปุ๊บเราให้ทุนก็จริงแต่น้องเขารู้สึกว่า
ใช่ ใช่ ไม่อยากไป
ไม่อยากออกไปแล้วอะไรส่วนนี้ค่ะก็คือทำให้เด็กไม่ได้ไปเรียนซึ่งเราก็ยัง
ค่ะ
support อยู่เพื่อที่วันหนึ่งเขาก้าวข้ามนะคะแต่ว่าเราก็ยังเจออุปสรรคเหล่านี้อยู่มากแต่ว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ท่านผอ.พูดว่าเราควรจะมีทางน้ำห้องทางลาดห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำแล้วอันนี้ก็คือ ได้ผลตามที่ท่านผอ.พูดจริงๆว่าทำให้เขาอะลดอุปสรรคแล้วเขาไปเรียนได้จริงๆก็เป็นประสบการณ์ที่คล้ายแล้วก็
ใช่ อืมหือ
ได้องค์ความรู้ทั้งหมดเนี่ยค่ะร่วมกันกับศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะแต่ว่า เราอยากจะให้เด็กเรา300คนจริงๆเนี่ยได้ไปเรียนจริงๆทุกคนนะคะท่านผอ
อืมฮึ ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาที่พบ
ค่ะ
นะเท่าที่ฟังก็คือว่าผู้ปกครอง
ค่ะหนึ่ง
ค่ะ
นะมีความมุ่งมั่นมีความเชื่อว่า
ทัศนคติอืม อืมอืม
ค่ะ
เด็กมีความสามารถจริงไหมใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เรื่องของสภาพแวดล้อม
ค่ะ
นะเรื่องของสภาพแวดล้อมก็ตั้งแต่การเดินทางนะจะออกจากบ้านอย่างไร
ค่ะ
นะไปโรงเรียนแล้วนะจะไปเรียนได้ไหมมีทางลาดไหมนะมีห้องน้ำที่เข้าสะดวกไหม
ค่ะ
ค่ะ
นะอันนี้เราก็ไปทำมาใช่ไหมครับแล้วก็นอกจากนั้นมีส่วนอื่น
ค่ะ ก็ในเรื่องของการเสริมสร้างทัศนคติแล้วก็ดึงศักยภาพของเด็กออกมานะคะก็มูลนิธิก็ทำในเรื่องของค่ายหนึ่งเป็นค่ายผู้ปกครองก่อนผู้ปกครองเสริมทัศนคติแล้วสมมุติว่าเด็กกำลังจะจบป.6
ค่ะ
ม.1 เนี่ยคือแม่ไม่ส่งแล้วนะเพราะอีก10กิโล แต่พอได้เข้าค่ายแล้วเขามองเห็นความสำคัญของการศึกษาแล้วเห็นว่าเด็กเขามีศักยภาพเพราะว่าเวลาให้เราให้
<laughs>
present ในกลุ่มหรืออะไรในค่ายเนี่ยเด็กทำได้ดีชนิดที่แบบไม่เคยเห็นลูกทำอย่างนี้ได้มาก่อนก็ทำให้ส่งลูกต่อไปเรียนได้แล้วในส่วนของเด็กก็คือ ดึงศักยภาพที่เรามองเห็นแล้วแต่เด็กอะแค่ไม่มั่นใจอะค่ะแล้วพอเขาได้ทำเขาได้ลงมือเขาทำได้อันนี้ก็เป็นงานที่มูลที่ทำแล้วก็เด็ก ในค่ายในโครงการของเราอะไปเรียนได้จริงๆแต่ถ้าเทียบกับเด็กที่อยู่ในโครงการแต่พ่อแม่ไม่พามาเข้าค่ายด้วยปัจจัยหลายเรื่องนะคะ
อือหือ
ก็พอติดตามก็จะเห็นเลยว่าก็คือความมุ่งมั่นน่ะน้อยนะคะก็เนี่ยค่ะก็เลยยัง แต่ว่ามันยังทำได้ในวงจำกัด <laughs> เพราะว่ามูลนิธิเล็กๆแต่ถ้าจะทำให้มันขยายออกไปเนี่ยคงต้องอาศัย
นี้ต้องปรึกษาท่านผ
หลายๆส่วน
นะ
อ.แล้วครับ
ใช่
ใส่
ว่า
ค่ะ
ว่าไงเรา
จะทำอย่างไรให้กว้างขวางขึ้น
ว่าไงเราต้องหันมาทางนี้บ้างว่าเอาไงเรา
อาจารย์สุเมธอาเชิญเลยครับ
ครับครับ
อาจารย์สุเมธนะ
ก็ผมก็ ทำงานในส่วนของศูนย์เด็กพิเศษซึ่งบริการเด็กออทิสติกเด็กบกพร่องทางปัญญากันนะฮะ
ค่ะ อื ม
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็เป็นครูสอนที่โรงเรียนฝึกอาชีพคนพิการด้านร่างกาย
อืม
จากประสบการณ์เนี่ยก็ผมทำงานที่โรงเรียนอาชีวมหาไทยนะฮะซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกอาชีพคนพิการทางด้านร่างกายที่รับเด็กอายุ 17 ปีขึ้นไปมาฝึกอาชีพ ก็จะมีเด็กป .6 เด็กม .3 มาสมัครเรียนคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์อิเล็กทรอนิกส์ภาษาอังกฤษกับเรา
อืม
นะครับอันนี้ เทอมหนึ่งเนี่ยเรารับประมาณ 60 70 80 คน
โอ้ไม่น้อยนะ
ครับ
ไม่น้อย
เราเรียน 2 ปีนะครับท่านแล้วก็เด็กส่วนใหญ่จบไปก็มีงานที่ดีทำในธนาคารบางคนจบแค่ม.6 เงินเดือน10,000 20,000 ก็มี
อ
นะครับเพราะว่าจบโปรแกรมเมอร์มาแต่ทีนี้มันก็จะมีกลุ่มนั้นคือกลุ่มที่เก่งเป็นเด็กร่างกายที่เก่งแต่จะมีกลุ่มที่จบป.6
ืม
ม.3 ที่บางทีจบมาแล้วยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็มี
นี่ไงนี่ไง
เพราะว่าไม่แน่อาจจะเพราะว่าเขาเรียนอะไรผ่านอาจจะด้วยคุณภาพที่ยังไม่นั่นเท่าไหร่แต่ว่าเราก็มีการจัดชั้นเรียนเสริมให้
อืม
นะครับเพื่อให้เขาสามารถที่จะอ่านเขียนคล่อง เพื่อจะฝึกอาชีพต่อได้นะครับ ทีนี้ก็เลยอยากจะฝากก็เลยอยากจะปรึกษานะครับในเรื่องของ คุณภาพในเรื่องของการจัดการศึกษานะครับสำหรับบางส่วนบางแห่งที่บางทีอาจ จะทำ IEP แต่ว่า IEP อาจจะอ่อนเกินไปจนกระทั่งเด็กโอเคจากป .1 ขึ้นไปป .2 ป .3 ป .5 ป .6 ใช่ไหมฮะจนไปถึงม .3 บางที IEP ก็เด็กก็ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้บางทีก็มีเหมือนกัน <laughs> ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ ครับ
เมื่อกี้ท่านผอ.พูดถึงว่าการที่จะทำให้เด็กพิการทางร่างกายสุขภาพและการเคลื่อนไหวเนี่ยได้เข้าโรงเรียนมากขึ้นท่านพูดถึงเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมของโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม อันนี้ไม่ทราบว่าทางกระทรวงสาธารณเองมีแผนการในการดำเนินงานเรื่องนี้อย่างไรหรือเปล่าครับ
ค่ะ
นี่คือแอะ แอะหูหนวกตั้งแต่เกิดเป็นคนใบ้ แต่รู้ไปทุกเรื่อง จนบางทีเราก็สงสัยว่า
ไปฟังใครเขาสอนมา
เขาไม่เคยได้ยินคำสอนอะไรนั่นหรอกเพราะคำสอนเหล่านั้นพ่อทำให้ดูมาตลอด70 ปี ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทย
เคียงบ่าเคียงไหล่
คำว่าเรียนรวมเนี่ยโรงเรียนต้องพร้อมส่วนหนึ่งแต่ประเทศไทยก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่เราก็พยายามมากเลยที่จะให้ทุกโรงเรียนพร้อมรับ ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นใครไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ
เมื่อกี้ท่านผอ.พูดถึงว่าการที่จะทำให้เด็กพิการทางร่างกายสุขภาพและการเคลื่อนไหวเนี่ยได้เข้าโรงเรียนมากขึ้นท่านพูดถึงเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมของโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม อันนี้ไม่ทราบว่าทางกระทรวงสาธารณเองมีแผนการในการดำเนินงานเรื่องนี้อย่างไรหรือเปล่าครับ
ค่ะ เราน่าจะมีเวทีสำหรับมานั่งคุยกัน พี่ก็จะเชิญคนที่มาหาเนี่ยไม่คุยทีละคนละนะคะเวทีต่อไปถ้าร่างกายก็จะเชิญเลยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่างกายมานะคะแล้วเราก็มานั่งคุยกันก็เลยคิดว่า
ครับ อ๋อดีเยี่ยมเลยครับ ครับ
เราน่าจะทำแผนแล้วก็เอาผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็เอามูลนิธิมา
ครับ
มูลนิธิบางที่มีสตังค์อาจจะมีไม่เยอะหรอก
อืม ครับ
แต่มูลนิธินี้อาจจะเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะแล้วเราก็ทำเสนอแผนของงบประมาณ
ครับ อืม
นะคะที่สำคัญก็คือ เราต้องมาช่วยกันออกความคิด
ครับ
พี่แดงอ่ะไม่ค่อยจะเก่งหรอกนะแต่จะเอาความคิดความเก่งของพวกเรานี่แหละมาทำเป็นแผนแล้วก็เสนอเข้าไป อีกส่วนหนึ่งที่เราไม่อยากจะมองข้ามไปก็คือเด็กกลุ่มเก่งที่อยู่หน้าเวทีไม่กี่คนหรอก แต่กลุ่มที่หลังเวทีเนี่ย มีอีกเป็นพันเป็นร้อยคนนะเป็นร้อยเป็นพันคนที่ยังเข้าไม่ถึงโอเคเด็กมารำเนี่ยเลือกมา10คนรำได้แต่อีก100คนไม่ได้รำ
ครับ ใช่
เราจัดการยังไงกับเขา
อืมครับ
ปลูกผักกินเองเป็นไหม
อืม
วันนี้ขายของไม่ได้ เจียวไข่กินเองได้หรือเปล่า
ครับ
พี่แดงอยากจะให้มองเด็กกลุ่มที่ เขายังเอื้อมไม่ถึงตรงนี้ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ยังไปไม่ถึงเขาที่สุดเนี่ย
อืม
เด็กกลุ่มหลังเนี่ยค่ะที่เราจะต้องให้มากกว่าและยังมาต่อวิชาการอีกนะ
อืม
พออ่านหนังสือไม่ออกก็ทำมาหากินไม่ได้อีก
ใช่ครับใช่
นะคะทำยังไงเราจะกระตุ้นให้เด็กรักการเรียนการอ่าน
อืม
แล้วเราก็ต้องใส่ใจมากขึ้นที่จะพัฒนาศักยภาพทางด้านการอ่านการเขียนเพื่อเขาจะต่อยอดไปสู่ประตูของอาชีพนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่แดงเพิ่งไปที่นราธิวาสมาไปที่แว้ง เป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ พอมองไปหลังห้องนะคะห้องประชุมใหญ่วันนั้นพี่แดงไปจัดกิจกรรมการอ่านการเขียน ไปเจอครอบครัว น้องสองคนเป็นมุสลิม แล้วนั่งอยู่บนวีลแชร์
อืม
นะคะนั่งอยู่บนวีลแชร์ก็อยากจะเล่นกับเพื่อน แต่ลงไปเล่นไม่ได้ ก็เลยคุยกับทางโรงเรียนว่าลองทำโต๊ะ แล้วก็ให้เด็ก แทรกตัวเข้าไปได้
อ๋อ
บังเอิญว่าผอ.โรงเรียนเราก็อยู่ในสังกัดเรามีความเข้าใจนะคะ
ครับ อืม
ก็คุยกับพ่อแม่นะคะเราเห็นแววตาที่พ่อแม่เขามีความสุขว่าอุ้ยต่อไปนี้ลูกเขาเล่นกับเพื่อนได้แล้วนะเพราะว่าเอาของเล่นมาวางบนโต๊ะไงแล้วก็ช่วยกันทำต่อจิ๊กซอต่ออะไรเลโก้อะไรเล็กๆน้อยๆตามภาษาเด็กนะคะคือจริงๆสิ่งเหล่านี้ค่ะโรงเรียนสามารถที่
ครับ อืม ครับ อืม
จะทำได้นะคะพี่แดงอยากจะเห็น รอยยิ้มของเด็กที่ทุกคนได้รับโอกาสเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่เด็ก2คนเด็ก10คนเล่นอยู่ในวงแต่ยังมีเด็กอีก2คนอยู่ข้างนอกแล้วไม่มีโอกาสเข้ามาในวงนี้อย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
อยากจะฝากในเรื่องของอาชีพ เราอาจจะไม่มุ่งไปที่อุดมอย่างเดียวนะคะยังมีอาชีวะยังมีสถานประกอบการอื่น
อืม ครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่าขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศอะไรนะเมื่อเร็วๆนี้นะใช่ไหมคะการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น
จ้างงานครับผม อืม อืม อืม
เราเอาสถิติมานั่งคุยกันว่ามีสักกี่คนที่เข้าถึง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่แดงคิดว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าพูดคุยกัน
ครับ
แบบง่ายๆนี่แหละไม่เป็นทางการ
ครับ เอาใจเอากาย
นะคะ
นะมาช่วยกัน
มันต้องเริ่มต้นตรงนี้ก่อนแล้วมันก็ไปสู่แผนที่จะขับเคลื่อนทั้งประเทศ
อืม ครับ ครับ
นะคะค่ะ
ครับครับคุณผู้ชมครับที่คือสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษมีงานที่กว้างขวางมากเลยนะครับทำข้อเสนอเชิงนโยบายให้กับรัฐบาลมีเรื่องของการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการสำหรับเด็กด้อยโอกาสแล้วก็จัดการศึกษาในหลากหลายมิตินะครับทั้งขั้นพื้นฐานการเตรียมความพร้อมไปจนถึงเด็กที่มีอัจฉริยภาพนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือการร่วมมือกับทุกภาคส่วนเป็นการสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนนั้นเข้ามาร่วมในการจัดการศึกษา นะเรื่องของเด็กพิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กพิการทางร่างกายอย่างพิการอย่างผมนะครับแขนขาดขาขาดนะเป็นอัมพาตโปลิโออาจจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือตั้งแต่กำเนิดก็ตามนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายซะทีเดียวแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปถ้าทำให้เขาสามารถออกจากบ้านได้ เดินทางไปโรงเรียนได้นะสภาพแวดล้อมในโรงเรียนสามารถที่จะเรียนหนังสือแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกับเด็กในโรงเรียนได้ก็สามารถที่จะศึกษาได้เหมือนกับคนอื่นๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกนะครับไว้พบกันสัปดาห์หน้าครับ
จนวันนี้เรามาถึงกระบวนการ8ขั้นของการจัดหารถเข็นเพื่อให้ผู้ที่นั่ง
โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพื่อที่จะต้อง นั่งรถเข็นแล้วเนี่ยคุณจะต้องไม่มีความพิการลงไปมากกว่าเดิม
เมื่อเดิมทีเนี่ยพี่ก็อยากจะบอกว่าศูนย์การศึกษาพิเศษเนี่ยก็เหมือนลงไป action เหมือนลงไปกระตุ้นให้เกิดศูนย์การเรียน ทีนี้เราก็มองว่าถ้าต้องการให้ศูนย์การเรียนเข้มแข็งโดยเฉพาะศูนย์การเรียนในชุมชนศูนย์การเรียนที่เกิดจากองค์กรต่างๆหรือเกิดจากพ่อแม่สำคัญสุดเลยก็คือ ชุมชนของพ่อแม่เนี่ยนะคะที่มารวมตัวกัน
บนเส้นทาง อาจเหนื่อยล้า แต่ชีวิตไม่คิดจะหมดหวัง ฝันจะไกลไม่ไกลเกินใจเรา ขอแค่เรามีรอยยิ้มในหัวใจ มีฉันมีเธอเดินเคียงข้างกายกอดคอกันไป เคียงบ่าเคียงไหล